ฉันโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉันแล้วฉันได้รับเงินรางวัล36ล้านบาทเรียบร้อยแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณฉันโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉันแล้ว ฉันได้รับเงินรางวัล36ล้านบาทเรียบร้อยแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณฉันโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉันแล้วฉันได้รับเงินรางวัล36ล้านบาทเรียบร้อยแล้วขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ